สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเดิม
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
วันนี้มีถึงสองเรื่องสองราวด้วยกันสำหรับวันนี้นะคะ
เวลาพอคุณนุ้งนิกนะปกติแบบไม่พอตลอด
เฮ้ยก็เมาส์กันนิดๆหน่อยๆนะ วันนี้สำหรับใครนะคะที่ชอบดูโทรทัศน์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าทีวีบ้านเราเนี่ยต้องระวังแล้วก็ฟังให้ดีนะคะสำหรับเรื่องนี้นะเขาบอกว่าใครที่ชอบเปิดโทรทัศน์หรือว่าเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ค้างไว้นะคะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็หลับไปเลย
เอ้ยเป็นบ่อยนะ
นะคะ จากการวิจัยล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าโทรทัศน์หรือว่า
ค่ะ
จอคอมพิวเตอร์นะคะมีผลต่อการนอนระนอนหลับนะคะอาจทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ
คือมีแสงออกมาใช่ไหม อ่าค่ะ จริงเหรอดิฉันว่าฉันไม่เป็นอ่ะ
จริง หลายคนเป็นมากคุณจริง
<laughs> จริงเหรอตั้งแต่เกิดมาไม่เคยซึมเลย
อย่างสมมุตินะคนที่บ้านแบบคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่เขานอนนอนหลับไม่ได้นะถ้าไม่เปิดทีวีอ่ะ
ค่ะ เหรอเหมือนให้มีเสียงเป็นเพื่อนเหรอ่
จริงแล้วก็ ใช แล้วแบบมือก็ถือรีโมทอยู่ตลอดเวลา
เราดิฉันไม่กล้าเปิดอ่ะกลัวแบบรู้สึกตัวแล้วมันเปลี่ยนช่องเองเงี้ย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเห็นปะน่ากลัวเพราะฉะนั้นปิดเถอะ
ไม่ได้บางคนนอนไม่หลับอ่ะเนี่ยเขาบอกว่านักวิจัยนะคะจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทนะคะใช้เวลาทดลอง
เอาเหรอ ค่ะ อืม
แปด สัปดาห์ด้วยกันค่ะในการตรวจสอบพฤติกรรมและสุขภาพของหนูแฮมสเตอร์นะคะเมื่อเปิดไฟสลัวๆนะคะในเวลาที่นอนหลับอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผลผลวิจัยก็บอกว่าจะมีระดับนะคะสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างต่ำค่ะ
อื
นะคะกินน้ำหวานน้อยลงกว่าเดิมถึง
ม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
จากการทดลองครั้งนี้ค่ะเขาบอกว่าหนูแฮมสเตอร์ค่ะดูซึมเศร้ามากกว่าปกติมากกว่าเดิมไม่วิ่งเล่นไม่แบบเล่นปั่นจักรของหนูอ่ะเออ
อกหักหรือเปล่า
<laughs> นะ
เขาเครียดเรื่องครอบครัวเปล่าไม่เกี่ยวกับซึมเศร้าหนู
เออแล้วเขาบอกว่านักวิจัยเนี่ยเชื่อว่าเหตุผลเดียวนะคะที่ทำให้หนูแฮมสเตอร์มีพฤติกรรมเช่นนี้นะคะสาเหตุมาจาก
ค่ะ อืม
แสงไฟสลัวๆค่ะที่ส่งผลกระทบนะคะ
อ๋อที่มันแบบเปิดไว้อ่า
ใช่ค่ะคุณมดแล้วก็เมื่อระบบเมลาโทนินนะคะถูกรบกวนค่ะก็จะมีผลทำให้เกิดความตึงเครียดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะคะมีอาการซึมเศร้าตามมานะคะนอกจากนี้ยังส่งผลถึงเป็นโรคอ้วนด้วยนะ
อืมค่ะ เอาตาย
เอานั่นไง
<laughs> โอ้ยจริงๆมันอาจจะแบบว่าพักผ่อนไม่เต็มที่ระบบเผาผลาญอะไรอย่างนี้นะคุณนุกนิกอืม
เออ ใช่ ใช่เบาหวงเบาหวานการเจริญเติบโตของร่างกาย
มาโรคมาเพียบเลยถ้าเกิดไม่ได้พักผ่อนค่ะ
แน่นอนนะคะนอกจากนี้นะคะกลุ่มหนูแฮมสเตอร์ที่มีการซึมเศร้าเนี่ยเขาบอกว่าขจัดได้อย่างรวดเร็วค่ะ
อ่า
โดยการที่กลับมามานอนให้มืดสนิทอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ปิดไฟนอนอีกครั้งหนึ่งแสดงว่าอาการซึมเศร้าเนี่ยเขาเรียกว่าสามารถรักษาได้โดยการที่แบบว่านอนหลับ
ปิดไฟให้นอนอ๋อก็โอเคนะ ปิดไฟนอนซะ
นอนหลับอย่างเต็มที่นอนสนิทสนิทนะ
อ่าอืมค่ะ
เพื่อแบบว่าจะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับความความเป็นความเครียดโรคซึมเศร้าอะไรนะ
แต่มันก็โอเคนะโรคซึมเศร้า
โรคซึมฮะโอเคเหรอ
ไม่ใช่หมายความว่าแก้คุณนุกนิกไง
<laughs> ตกใจจัง
คือหมายความว่าบางคนอ่ะมันเป็นจริงๆคือบางคนเนี่ยมือเนี่ยไปกดเองเลยเปิดเข้าห้องปุ๊บต้องเปิดทีวี
อืม อืม อืมอย่างน้อยก็ต้องมีเสียงสักนิดนึงนะเออ
ใช่แล้วบางคนก็ดูหนังไปไม่ได้ตั้งใจจะหลับหรอกหลับ
อืม
นิ่งแบบพวกเฟซบงเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยเปิดทิ้งไว้เลยอยู่บนห้น้าอกเลยหลับ
โอ ย นี่นี่นี่มีมีน้องมีน้องที่ออฟฟิศคนหนึ่งเขาบอกเขาต้องคุยกับแฟนทุกคืนจอคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องอยู่ตรงหน้า
ประจำค่ะ ทำไมไม่คุยโทรศัพท์
ไม่คุยโทรศัพท์คุยแบบ FaceTime ไงสมัยนี้คุณ
ดิฉันว่ามันตลก
ช่วงนี้มันเครียดแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออมันบอก
ซึมเศร้า
ไม่ไหวแล้วเออ
เออไม่ได้นะไปเจอกันดีกว่า
<laughs> นะ
<laughs> ว่าจริงๆค่ะ
นะคะอ่ะมาต่อกันข่าวที่สองกันเลยดีกว่าค่ะข่าวนี้นะคะโอ้โหกำลังคลุกรุ่นอยู่ในสังคมไทยเราเขาบอกว่าท้องก่อนวัยอันควรเสี่ยงอ้วนชั่วชีวิต
ค่ะ อ่า คือ คือมันเสี่ยงหลายอย่างอะท้องอร่อยกันก่อนวันกูเอาจริง
นะเขาบอกว่าการที่เป็นแม่ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะหลายคนอาจจะพยายามมองมองโลกในแง่ดีว่าเอ้ยเป็นแม่
เออ ค่ะ ยังไงยังไงมันแง่ดียังไงบอกมาสิ
ไม่มอง แง่ดีก็แบบว่ายังไงอ่ะจะได้เรียนรู้จะได้แบบว่าดูแลลูกตั้งแต่เด็กๆลูกเกิดมาจะได้ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่แม่โง่นะลูกจะฉลาดได้ยังไงอะฮะ
<laughs> ใช่ใช่ เออนะเขาบอกว่าในช่วงของการฟื้นตัวอะไรอย่างเงี้ยรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบฟื้นตัวได้ง่ายนะแต่เขาบอกว่า
เออ โอ้ <laughs> นี่ไม่ใช่มองโลกแง่ดีนะคุณนุกนิกอืม
อะไร ก็มองโลกในแง่ดีของตัวเองไงเออ
อารมณ์เสีย
อ่ะเขาบอกว่าจากการวิจัยนะคะของมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะพบว่าปัจจุบันผู้หญิงอังกฤษค่ะอายุสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะจะอ้วนเกินมาตรฐานในขณะตั้งครรภ์ค่ะ
ค่ะ อื
แต่ขณะเมื่อ
ม
ยี่สิบ ปีก่อนค่ะตัวเลขนี้อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอ้โหขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเกือบครึ่งต่อครึ่งนะ
อ๋อเออเออเออ ไม่มันแบบไม่ดูแลตัวเองพวกเรื่องโภชนาการหรือเปล่าเออ
ใช่นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งในสามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่มคนที่อ้วนที่สุดเลยนะคะจากการวิจัยมา
อืม คือคนที่ท้องก่อนวัยเนี่ยถูกไหมโอ
ใช่ค่ะสาเหตุส่วนหนึ่งนะคะเมื่อเราต้องดูแลร่างกายนะคะให้ให้ช่วยเหลือคุณแม่วัยใสเหล่านี้เขาบอกว่าส่วนมากเราจะไปมองกันที่ดูแลเด็กมากกว่า
้ อืม
อืมจะดูแลแบบลูกที่ออกมาไงแต่ว่าตัวแม่เองอ่ะไม่ได้ดูแลก็คือแบบ
อื ม เราไปเน้นไปเน้นเรื่องอื่นมากกว่าคือเราไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องหุ่นคุณแม่เพราะเรารู้สึกว่าหุ่นคุณแม่เนี่ยยังเด็กอยู่
ยัดยัดเออใช่จะให้กินอะไร เออถูกต้องยังไงก็แบบกลับมาเหมือนเดิมได้แน่นอน
อ่าเราก็ไปสนใจไปช่วยเหลือเขาเรื่องอื่นแทนอืมอย่างแรกที่ควรช่วยเหลือนะให้ความรู้เขาเหอะ
ใช่ค่ะ <laughs> ก็ก็ ก็นะ เออ
<laughs> จริง
เออจริง
ๆอะไรอ่ะ
อ่ะเขาบอกว่าการดูแลสุขภาพของคุณแม่ในวัยนี้นะคะก็บอกให้พวกเธอเนี่ยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์บ้างนะคะไม่ใช่ว่าแบบอะไรก็จะให้ลูกกินนึกถึงลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยต้องถึงคุณแม่บ้าง
อ๋อ ต้องระบุไปเลยนะว่าอะไรมีระบุมีประโยชน์บ้างคุณแม่พวกนี้คิดไม่ได้จริงๆเออคิดไม่ได้ไม่รู้ว่าอะไรมีประโยชน์บ้างเงี้ย
อาหารทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะคิดไปเถอะนะ นะคะเขาบอกว่าคุณแม่ที่มีการควบคุมอาหารอย่างดีเนี่ยจะเสี่ยงต่อการป่วยด้วยโรคเบาหวานโรคความดันและการคลอดก่อนกำหนดน้อยกว่าคุณแม่ที่ไม่ได้ควบคุมอาหารอ่
อืมคือ
นะคะ
มันก็อยู่ถูกต้องอยู่แล้วล่ะเวลาเราท้องเราก็ไม่ควรจะให้น้ำหนักมันเกินมากเกินไป
ใช่ค่ะเขาแล้วบอก
ลูก ลูกออกไปสามโล อีกสิบเจ็ดอยู่ที่แม่เท่าเดิม
น่ากลัวจัง
เห็นไหมเออมันต้องแบบดูแลดีๆค่ะ
นะ แล้วเขาบอกว่านอกจากนี้เนี่ยคุณแม่ส่วนใหญ่ในคุณแม่ที่ตั้งก่อนวัยอันควรเนี่ย ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะคะ ก็ยังจะต้องแบบดูแลลูกลำพังตามคนเดียว
นี่ไง
นั่นไงไม่มีใครบอกไง
นี่ไง นี่ไง
เออ ซึ่งทำให้พวกเธอเนี่ยไม่มีโอกาสรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ
นี่ไง
เนื่องจากแบบไม่มีใครแบบมาหาเอาหงอาหารให้นะ กินข้าวก็กินคนเดียวเข้าห้องน้ำคนเดียว แทบจะไม่เพียงพอแบบไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้นะ ไปกินยาคุม ตั้งแต่แรก
<laughs> เออนะ
เราก็ใช้ถุงยางตั้งแต่แรก
ง่ายแล้วก็จบ
แค่นี้เราก็ไม่ต้องมากลัวว่าจะอ้วนไปตลอดชีวิตไม่ต้องกลัวโรคกินยาคุมตั้งแต่แรกมีหลายอย่างไปคุยกับ
<laughs> นะ เริ่มที่ต้นเหตุ เริ่มที่ต้นเหตุเลยดีกว่า
ไปร้านขายยาซะ
อืม นะ <laughs> โอเค
แค่นั้นเองจบนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะได้รับข้อมูลแล้วก็เรื่องราวดีๆเยอะแยะเลยนะคะสำหรับเราวันนี้สองคนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ